เฮ้ยเพื่อนจะไปไหนอ่ะ ก็ฉันก็จะไปโรงเรียนไงอ่ะ เอ็งไม่ต้องไปโรงเรียนหรอก ไม่ต้องไปโรงเรียนอะไร เนี่ย น้ำมันวันหยุด นี่มันวันหยุด ไม่รู้ วันหยุดหรือเปล่า เดี๋ยวชน อาร์ โอ อี หรอก เนี่ยเขาวันวันหยุดกันเขาเองกันไปโรงเรียน แล้วไงอ่ะ ที่เขาไปโรงเรียนได้เขาไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกันเรา อ๋อเหรอ ใช่มันเลยต้องไปโรงเรียน เพอเจอร์ ไม่ได้เพอเจอร์จ้ะ เนี่ย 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 ไปเที่ยวเล่นสวนสนุกได้เลยนะเนี่ย ไปดูโรงหนัง เออ มันมีหมีด้วยนะ เฮ้ย อย่างอ่ะ เนี่ยเพื่อนยังไปเที่ยวสวนสนุกกันได้เลย เลยอ่ะ เขาอยู่โรงเรียนกับเราอ่ะ เนี่ย ตามฉันมานะ โอ้โห ต้องจำเป็นเดี๋ยวฉันก็ตามไปจ้า ไม่ต้องบอกฉันหรอก เออน่ะ เออจะตีหรือเปล่า ไม่ตีหรอก ไม่ตีหรอก เนี่ย เนี่ย มาพอดีเลย มา นั่งกัน เขาจะดูการแสดงนะ ตีเราหรือเปล่า ไม่ตี เราบอกว่าไม่ตีไง มาเจียบสาวผมแดงอ่ะ เฮ้ย เขาจะ เข้าใกล้เราแล้ว ก็เขากำลังแสดงให้เราดูอยู่ เนี่ย เนี่ย แสดงให้เราดูอยู่ เอ้ย แต่เขากลัวจะตีเราอ่ะ จะตีได้ไงแล้วเขากำลังการแสดงเนี่ย เนี่ย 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 กำลังการแสดง เนี่ย เนี่ย ไม่ตีหรอก เนี่ย เนี่ย เขาไม่ตีเราเหรอ เนี่ย เนี่ย